คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับขอโทษนะโทรมาเร็วหรือว่าช้าไปหรือเปล่าไม่รู้พี่
อ๋อไม่ค่ะสบายสบาย
สบายๆเนาะยังไม่นอนนะพี่อลิส
ค่ะ <laughs>
โอ้ยวันนี้ฟังอยู่ที่ไหนครับ
ที่เดิมค่ะอยู่ที่บ้านค่ะ
อยู่ที่บ้านเนาะพี่อลิสขอโทษครับวันนี้เสียงพี่อลิสเบาครับ
ได้ยินไหมคะ
โอเคโอเคโอเคพี่อลิสครับ ย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีที่แล้วหน่อยพี่อลิสไปเจออะไรมาครับ
ค่ะก็อันนี้ให้เริ่มเล่าเลยเนาะ
เชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนัทค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีคุณนัทนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะ คล้ายๆกับเรื่องที่สองนะคะคือซากุระเร้นลับก็คือ การ ได้ไปเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
ที่ไม่ได้อยากห่างไกลจาก ประเทศเราเท่าไหร่นัก
ครับ
ประเทศนี้จริงๆอ่ะ สนใจมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไปก็คือรอลูกโตระดับหนึ่งก็คือไปด้วยกันเป็นทริปครอบครัวง่ายๆ
อืม
บังเอิญว่าได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วพบว่า ประเทศนี้ค่ะจะมี ซากุระในฤดูหนาวอยู่ในที่ที่หนึ่ง
ครับ
เป็นอุทยานแห่งชาติของเขานะคะแล้วก็ ดอกซากุระที่เนี่ย จะเป็นสีแดงสด
ครับ
แล้วก็เป็นสีชมพูเข้มเราก็รู้สึกสนใจเพราะว่าที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวแต่ละที่ที่มีดอกซากุระก็จะเป็นสีชมพูอ่อน
อืม
ค่อนข้างไปทางขาวบ้างหรือว่าเป็นชมพูอ่อนๆเลยก็มีใช่ไหมคะแต่ว่ารอบเนี้ยเราไปเห็นในข้อมูลว่ามีสีแดงกับสีชมพูสดเราก็เลยรู้สึกสนใจว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นไปชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็น่าจะดีนะแต่ว่าเขาจะอยู่บนอุทยานแห่งชาติที่ค่อนข้าง
อืม
ไกลแล้วก็แบบต้องใช้เวลาในการเดินทางระดับหนึ่ง
ครับ
คือไปยากหน่อยแต่ว่า ตอนนี้เรา ยังไปได้อายุยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะก็น่าจะรีบๆไปก่อนที่แก่ตัวไปเราจะไปชมไม่ได้แล้วเพราะ
อืม
ขึ้นเขาไม่ไหว
อืม
ก็โอเคก็ไปกันค่ะ4 คนพ่อแม่ลูกเป็นทริปแรกของประเทศนี้
ครับ
ที่ไป พอไปถึงเนาะมันก็ต้องใช้เวลาจาก ในเมืองอะค่ะต้องนั่งรถขึ้นเขาไปประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อืม
ตอนนั้นลูกๆก็ประมาณ 7 ขวบ8 ขวบอะค่ะ
ครับ
ก็โอเคเขาก็เดินทางได้แล้วก็ เก่งแล้วก็ไม่งอแงเนาะทีนี้พอไปถึงอะค่ะ ข้างบนนั้นน่ะมันจะเป็น ลักษณะของ อุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง
อืม
แล้วก็มีความเย็นตลอดทั้งปี
ครับ
ทำให้อากาศเนี่ย ค่อนข้างหนาว พอไปถึงอะค่ะ plan ของเราอะ คือการได้นั่งรถไฟ สายโรแมนติก คือบนนั้นนะคะจะมีสถานีรถไฟที่เป็นสถานีรถไฟโบราณแล้วก็จะมีรถไฟที่เหมือนเป็น
อืม
ancient train นะคะที่จะแบบว่าเป็นรถไฟที่วิ่งช้าๆเป็นรถไฟที่วิ่งขึ้นเขาเพื่อที่จะขึ้นไปชมหมอก
อืม
ในตอนเช้านะคะ
ครับ
ก็ สวยงามมากเลยแล้วก็โอ้ จองเที่ยวเช้าสุดของ รถไฟเอาไว้ประมาณตี 4:30
อืม
ทีนี้วันแรกที่ไปถึงอะค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าเราขึ้นไปกว่าจะถึงก็เย็นแล้วเนาะก็มืดแล้วเนาะเราก็ เข้าที่พัก พอ เช้ามาค่ะเราก็โอเค ออกมาตาม plan ที่เราวางไว้เลยคือว่าตี 4:30อะเราจะออกมาที่สถานีรถไฟ
ครับ
Ancient อะค่ะ พอขึ้นรถไฟตอนเช้าปุ๊บขึ้นไปชม พระอาทิตย์ขึ้นไปดูแบบ sunrise แล้วก็ขึ้นไปชมทะเลหมอกอะไรเสร็จปุ๊บกลับลงมา มันก็จะมีการ ท่องเที่ยวแบบ เป็น bus sightseeing bus อะค่ะคือเหมือนกับว่าเราอะนั่งรถทัวร์ เป็นรถทัวร์เล็กๆเป็นมินิบัสที่เขาจัดไว้ให้ทางอุทยานแล้วก็
อืม
เขาจะวิ่งวนรอบ รอบอุทยานโดยรอบอะค่ะพี่ก็เข้าใจว่าอย่างนั้นทีนี้เราก็เลยขึ้นกันเลยสี่คนพ่อแม่ลูกหลังจากที่เราอะ กลับลงมาจากข้างบนที่ไปดูวิวแล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็ขึ้น sightseeing bus เนี่ย กะว่าโอเคเราก็จะเที่ยวแบบสบายๆชิลๆไม่ต้องหนักหนามาก แต่กลายเป็นว่า เป็นความเข้าใจผิดอีกแล้วโบบาอีกแล้วก็คือเราคุณพ่อแม่ลูกขึ้นรถบัสเสร็จปุ๊บ
อืม
พอไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดลงอะค่ะ คือทุกคนน่ะที่เป็นนักท่องเที่ยวก็คือลงกันหมด แต่เราไม่ลงเพราะเรามีความตั้งใจว่าเราอะจะนั่งชมวิวแบบนั่งอยู่บนรถ
อืม
ไม่ได้จะเดินเพราะว่าเราต้องการที่จะ save ร่างเนาะอย่างที่บอกพอ เราไม่ลง คนขับอะค่ะเขาก็ไล่ลงแต่คือเขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็พูดภาษาจีนชงเชงชงเชงเราก็แบบ อะไรวะ <laughs> เขาทำอะไรวะ
เออ เออ
อะไรอย่างงี้ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย go เขาก็พูดเป็นคำๆออกมาว่าแบบลง go down
อืม
getting down walking
อืม
แล้วเขาก็ชี้ทางเข้าเป็น entrance พี่ก็มองเข้าไป พี่ก็เลยบอกเขาว่า no I don't want to walk I just would like to Sitting around and seeing around เขาก็บอกว่า no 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 แล้วก็ทำแบบว่าเหมือนกับเนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของรถ
อืม
เอาพวกพี่ก็เลยลง พอลงเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่า เออทำไงดีอะจะกลับไปที่เดิมก็ไม่ได้ละแล้วรถมันเหมือนแบบมันไม่มีจุดขึ้นรถแล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยหงใจอะจำใจต้องลงแล้วล่ะต้องเดินแล้วล่ะ ลูกก็บอกว่าเอออากาศมันก็เย็นๆนะแม่เดินก็ได้นะไม่เป็นไร
อืม
เราก็โอเคเลย พอลงเสร็จปุ๊บก็เห็นทางเข้า มันก็จะเป็นทางเข้าแบบ เป็นทางเดินชมธรรมชาติอะค่ะเป็น trekking way ลงไปมืดๆอะแต่ตรงนั้นน่ะ มันเริ่มต้นด้วยการเห็นต้นไม้ เป็นคล้ายๆต้นสนนะคุณนัท
อืม
ยักษ์ๆเลยนะ
อืม
3-4ต้นน่ะ แล้วที่ประหลาดคือว่า เขาใช้เสื่อ ทางนี้เขาใช้เสื่อแบบเหมือนเสื่อที่เราเอามานั่งปูพื้นนะคะ
ครับ
เอาไปพันรอบต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยักษ์ๆเลยนะ
อา
4-5 ต้นแล้วคือทางเข้ามองเข้าไปอ่ะคือมันมืดตึกเลยแล้วคือพี่นึกใจเอาอีกแล้ว มันจะเข็ดจากดอยนั้นมา
อืมอืม
ต้องเดินเหนือเหรอเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางเลือกอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ คือดูจากแผนที่คร่าวๆอ่ะถ้าเราไม่เดินเข้าไปในเนี่ยทางที่เดินชมธรรมชาติเนี่ยเราจะไม่ไปเจอรถ เราจะไม่ไปเจอท่ารถที่เราจะกลับที่พัก เราก็อ่ะโอเคเดินกันไปเรื่อยๆคือลักษณะของป่า ที่เราจำเป็นต้องเดินเข้าไปอะค่ะ คุณนัทนึกภาพออกไหมว่าหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์อะ
อ้อๆๆ
คือมันจะเป็นต้นสนยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆสูงๆแล้วก็คือความชื้นสัมผัสมันเยอะฉะนั้นมันก็จะมีมอสมีมอสแบบเขียวๆอะคลุมเส้นทางตลอดแล้วก็คลุมอยู่ที่ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้เนี่ยทั้งใหญ่ทั้งสูงจนกระทั่งเราเงยหน้าไปเนี่ย
ครับ
เราแทบไม่เห็นลำแสงส่องลงมาเลยค่ะ
ครับ
คือถ้ามองในเรื่องของความสวยงามโอเคมันสวยงามจริงๆแล้วก็ธรรมชาติเขาแบบ อุดมสมบูรณ์แบบ 100% เนี่ยเพราะเขาไม่ได้รบกวนธรรมชาติเลยแต่ว่า
อืม
อีกมุมนึงคือมันก็ดูน่ากลัวมากคือลูกชายถึงขนาดบอกว่า โห มันมืดมากเลยแม่มันน่ากลัวมากเลยแล้วบอกไม่มีแล้วหรอกเขาก็เดินกันเยอะแยะแป๊ะก็เดินมาเดินยิ่งเดินเข้าไปค่ะมันก็จะยิ่งมืดแล้วก็ยิ่งคลึ้มแล้วก็แทบไม่เห็นแสงอ่ะ ส่องลงมาเลยแล้วก็ ระหว่างทางอ่ะมันจะเป็น คือเขาทำเป็น เส้นทางเดินเส้นทางแบบ trekking แบบ
ครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะเป็นหินปูนที่แบบเขาเรียกอะไรนะหินปูนที่มันไม่ลื่นนะคะแล้วค่อยๆเดินลงไป
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็มีความสวยงามตามธรรมชาติ ข้างๆทางตลอด บางจุดก็มีเชือกกั้นแบบเหมือนกับว่าไม่ให้เราออกนอกเส้นทาง
อืม
บางจุดมันก็ไม่ได้มีอะไรกั้นนะเนาะสามารถแบบแวบออกจากเส้นทางที่เป็นปูน ออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้พอเดินลงไปสักพักหนึ่งมันจะมี ป้ายบอกว่าจะไปเจอแบบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อว่าบ่อน้ำเนี้ยคือแบบเป็นบ่อน้ำที่ มีเทพเจ้ามีมังกรอะไรเงี้ยตามความเชื่อของเขานะคะ
อืม
เราก็เดินเราก็โอเคเดี๋ยวผ่าน แม่น้ำโนผ่านเขาเรียกอะไรผ่านบ่อน้ำตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นทางที่ลงไปเจอกับวัดจีนแล้วถึงจะเป็นทางออกโอเคเดี๋ยวเราได้กลับที่พักแล้วมันก็ไม่น่าจะยาวนานเท่าไหร่แต่ปรากฏว่ายิ่งเดินเข้าไปมันก็ คล้ายๆกันเดินเขา ย่อมๆนะคะก็
ครับ
ขึ้นขึ้นลงๆบ้างอะไรบ้างแต่ทีเนี้ยพี่อ่ะเดินเล่นไปสักพักหนึ่งไปสะดุดตาต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง คือมันใหญ่มากแล้วมันแบบ
อืม
รากไม้อะค่ะ มันแตกแขนงแล้วเป็นเหมือนขาเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติสวยมากแล้วก็ตรงบริเวณตรงโคนต้นไม้อะค่ะมันจะเป็นโพรง
อืมอืม
คล้ายๆต้นเสม็ดแดงบ้านเราที่ฟอร์มต้นสวยๆที่แบบต้นหนึ่งหลายหมื่นบาทแล้วเขา เอามาปลูกในสวนให้สวยงามอะค่ะ
ครับ
เราก็ดูแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยต้นนี้สวยอะชอบอะ แม่ว่าไปถ่ายรูปกันเถอะ
เออ
ก็บอกลูกก็ชวนกัน เราก็วิ่งวิ่งออกจากเส้นทางไปก่อนเลยคือเขาอะไม่ได้ให้เราออกไปข้างนอกแต่คือเหมือนกับว่าเราเห็นแล้วมันสวยจนอดใจไม่ได้อยากจะถ่ายรูปก็ไปเลยจ้าวิ่งไปเลยนำลูกไปเลย
ครับ
ไปถึงก็ไปปีนตะกายอยู่ตรงโคนต้นไม้ต้นเนี้ยค่ะซึ่งมันเป็นต้นที่สวยงามมากเลยแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่ามัน มีข้อห้ามหรือมีเคชั่นว่าไม่ให้ออกไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ
อืม
สิ่งที่ผิดนะคะเป็นสิ่งที่ผิดสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์
ครับ
ก็วิ่งออกไปแล้วก็ไปยืนพอยเลยพอยเท้าเลยจ้าโพสเลยจ้า
เออ
เสร็จไม่พอเรียกลูกมาที่มาเร็วมาถ่ายที่กันเร็วๆๆลูกก็อ่ะวิ่งตามออกมาก็ถ่ายรูปพี่ส่งรูปให้น้องฝนดูแล้ว ไม่รู้ว่าอินเสิร์ตได้หรือเปล่า
เออเออ
<laughs> ทีนี้ ค่ะตอนนี้พอไปยืนเสร็จปุ๊บ พอออกมาตรงยืนตรงนั้นเนี่ยคุณนัทแบบ จากที่มันอากาศอ่ะมันเย็นอยู่แล้วนะ มันเย็นยะเยือกแบบ ทำไมมันหนาวแปลกๆแบบนี้วะแต่ก็ไม่คิดอะไรก็มันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่าอยู่บนเขาสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งเยอะ
โอ้ เออ
อ่ะไม่เป็นไรก็พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็เดินเดินเดินแล้วก็เลาะไปที่ ตามเส้นทางที่เขาไอ้นี่ไว้อะค่ะ
ครับ
จนกระทั่งมาเจอวัดจีนก็ออกทะลุออกวัดจีนแล้วก็ไปทำบุญนิดนึง แล้วก็ เดินหาจุดที่เป็นรถบัสมินิบัสของอุทยานอะแล้วก็วนกลับที่พัก
โอ้
มันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะแต่ในระหว่างที่ทางที่กลับมาที่พักอะค่ะ พี่เริ่มละ อารมณ์มันประมาณเหมือนตอนที่ อยู่ที่ EP ที่2เลยคือแบบมันหนาวแปลกๆคือ คนอื่นก็ไม่เป็นนะลูกเต้าก็ไม่เป็น
ครับ
อากาศมันเย็นสบาย แต่พี่รู้สึกหนาวในคำว่าหนาวในคือมัน มันหนาวสะท้านแปลกๆแล้วคือแบบมันหนาวหัวอกแบบสั่นอะเอาอีกแล้วพี่ก็เป็นอะไรนะก็ไปทานอาหารที่ใกล้ๆที่พักเสร็จปุ๊บก็เข้าโรงแรมค่ะ
อืม
พอเข้าโรงแรมที่พักเสร็จปุ๊บ ป๊าบอกว่า เรามีบาธทับมี อ่างอาบน้ำอ่ะเดี๋ยวไปแช่น้ำอุ่นแล้วน่าจะดีขึ้นนะ พี่ก็บอกโอเคตอนนี้ในระหว่างที่แบบว่าเราเดินทางเข้าที่พักมันก็มืดแล้วเนาะ
ครับ
พี่ก็บอกว่า มันเหมือนเห็น สิ่งที่คนอื่นไม่เห็นอีกแล้วอ่ะคือ พี่เห็นเหมือนเป็นผู้หญิงอ่ะ
เออ
ผ่านตาแวบไปแวบมาแล้วก็แบบ มันเป็นสีขาวอ่ะคุณนัทเป็นสีขาวแล้วเป็นพลิ้วๆให้นึกภาพหนังจีนเนี่ยที่เขาจะบินกันข้างบนเขาก็แบบว่า
ครับ อืม
แบบมีพลิ้วๆเสื้อผ้าพลิ้วๆผ้าชีฟองสีขาวอะไรเงี้ยผ่านหูผ่านตาแวบๆตลอดเลยแต่พี่ก็พยายามแบบ เหนื่อยนะไม่ไหวเมื่อยอะไรเงี้ยพยายามคิดว่าให้มันเป็นเรื่องของร่างกายสภาพร่างกายเราที่มันแบบ
ครับ
เหนื่อยมากอะไรเงี้ย
อืม
พอยิ่งตกดึกมันยิ่งสั่นสั่นจนแบบผิดปกติอะว่าแบบ นี่เราเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็เข้าที่พักเสร็จปุ๊บทีนี้ที่พักห้องที่พี่พักอะค่ะมันจะ เป็นชั้น2เนาะเพราะว่าโรงแรมเขาจะทำสูงไม่ได้มันอยู่บนอุทยานแห่งชาติก็เป็นแค่2ชั้นห้องเราอยู่ชั้น2แล้วก็เป็นห้องที่แบบวิวดีมากเพราะว่ามองออกไปอะเราจะเจอไอ้เจ้าต้นซากุระสีแดงที่เราอะตั้งใจจะมาสำหรับทริปนี้เลยมีอยู่ 2ต้น
ครับ อืม
พี่ก็แบบ ออกไปยืนมองแล้วก็มองลงไปแล้วก็แบบเดี๋ยว ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยวิวคงจะสวยมากเลยเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าคืนแรกที่มาถึงอ่ะเราก็เข้ามาพักแบบเหนื่อยไม่ได้มาชมไม่ได้มาดูอะไรเลยป้าก็เลยบอกว่าเราจองไว้2
อืม
คืนก็สบายๆทริปเนี้ยไม่ต้องซีเรียส
ครับ
แต่ว่าคือพี่ก็ไม่ดีเลยอ่ะคือไม่ดีเลยคือสั่นตลอดแล้วก็แบบ
อืม
กินยาเข้าไปแล้วก็เตรียมนอนก็ไม่ดีขึ้นไม่รู้สึกดีขึ้น
ครับ ครับ
มันมาโบะไอ้ตรงเดินไปชมวิวเนี่ยค่ะระหว่างที่แบบเราแช่น้ำอุ่นเสร็จแล้วออกมากินยาเตรียมจะนอนพี่ก็เดินไปที่หน้าต่าง เพื่อที่จะยืนดูไอ้ต้นซากุระว่า ตอนกลางคืนเนี่ยมันเจอไฟมันยังมีความสวยอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พี่ก็เห็น มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ คือร่างเล็กๆตัวเล็กๆ หน้ารูปไข่คือเราไม่ได้เห็นรายละเอียดบนใบหน้าเขาชัดหรอกแต่ว่า คือ จากลักษณะคือชั้นสองมันไม่ได้สูงมากใช่ไหมคะคุณนัทเหมือนเรายืนอยู่บน
อืม
เหมือนอาคารเรียนแล้วมองลงไปข้างล่างอะเห็นเพื่อนเราเราก็จะพอจะรู้ว่าอัตลักษณ์เนี่ยคือเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้อะไรเงี้ย ก็ยืนดูอยู่พักหนึ่งแล้วแบบ เหมือนตอนแรกเขายืนแบบยืนตรงอ่ะยืนตรงยืนอยู่ตรงใต้ต้นไอ้เจ้าซากุระสีแดงเลยยืนอยู่สักพักนึง พี่เริ่มสั่นขึ้นเรื่อยๆเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นเรื่อยๆแน่นหัวอกเลยคือพี่ขอใช้คำว่าหนาวผีอ่ะทีนี้มันความรู้สึกเดียวกับตอนที่มันหนาวแบบตอนนั้นเลยบนเขาที่
อืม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  เออ
ภาคเหนือที่เรา EP ที่2เลยนี่หว่ามันความรู้สึกเดียวกัน
เออ
สักพักหนึ่ง จากที่เขายืนนิ่งๆอยู่เนาะ
ครับ
ใส่ชุดสีขาวเลยเหมือนแบบเป็นผ้าชีฟองเป็นเดรสอะแต่ว่ามันดูเยอะๆหมายถึงว่าผ้าชุดเขาอะมันดูแบบว่า ดูรุ่มร่ามดูแบบว่าอลังการแบบ ลุยไล่ไปหมดแล้วก็แบบ สักพักหนึ่งเขาเงยหน้ามา ปึ้ง พี่ก็เฮ้ยพอเฮ้ยเสร็จพี่ก็ถอยหลังป้าก็เลยบอกว่าอะไรอะ ไม่รู้อะไม่รู้ใครอะป้าไม่รู้ใครอะ ยืนอยู่ตรงต้นซากุระอะ เฮียคนน่ากลัวเลยก็บอก
อืมอืม
ขอโทษนะคะที่พูดหยาบก็คือในเหตุการณ์คือแบบตกใจแล้วก็แบบแฟนก็เลยวิ่งไปตรงหน้าต่างแล้วก็มอง
อืม
เขาบอก ไม่มีนะมันไม่มีใครนะ พี่ก็เลยบอกว่า อ๋อไม่มีใครเหรอใช่เหรอสักพักหนึ่งเอาแล้วโทรศัพท์มาก็เป็นไลน์คือพี่โอเลยค่ะท่านเดิมเลยค่ะนางโทรมาเลยนางโทรมาถามว่า หนู เป็นยังไง ไม่ดีเลยพี่ มันเหมือนจะดีนะมาเนี่ยมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรหนูเป็นแบบวันนั้นอีกแล้วอ่ะหนูเป็นแบบวันนั้นอีกแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยปู่ให้เห็นอีกแล้วนะ หนูอ่ะไปทำอะไรมาหนูไปซนอะไรพาลูกไปซนอะไรตรงไหนมา ที่หนูไปยืนอ่ะไอ้ที่มันเป็นเขียวๆอ่ะต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะหนูไปยืนอะไรมารู้ไหม
ครับ
พี่ก็บอกไม่รู้พี่ไม่รู้อะไรอะไรหนูไม่รู้หนูก็แค่เดินเข้าไปในอุทยานไม่มีอะไรเขาก็เลยบอกว่า พี่เห็นเลยต้นไม้เขียวๆอ่ะที่มันมีไอ้มอสมีตะไคร่น้ำหรืออะไรอ่ะสีเขียวๆคุมเขียวอ่ะ
อ่า อ่า
มันเป็นคูโบ เขาก็ตะโกนส่งพี่มันเป็นคูโบมันเป็นคูโบพี่ก็ตอนนั้นแบบงง อะไรไม่รู้จักพี่มันคืออะไรไม่รู้จัก
อ๋อ
คูโบอะไรพอพี่พูดว่าคูโบอะไรเท่านั้นแหละป้าพี่ หันมาเลยสามีพี่หันมาบอกว่า อ้าว เฮ้ยที่นี่ประเทศจีนนะ ประเทศไม่ใช่ว่าเป็นประเทศจีนนะคะแต่ว่าเป็นประเทศที่มีประชากรจีนอยู่เขาก็บอกว่ามันจะมีคูโบได้ยังไงที่นี่ไม่ใช่ประเทศ มุสลิมหรือว่าพวกอิสลามอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พี่โอยืนยันบอกว่ามันเป็นคูโบจริงๆหนูอ่ะพาลูกอ่ะขึ้นไปเหยียบเขาเลยเขานอนอยู่ใต้นั้นน่ะ
โอ้ย
คูโบเขายังสมบูรณ์อยู่เลยหนูแล้วเขานอนอ่ะ หนูไปเหยียบหัวเขาแล้วลูกหนูเหยียบแขนเขาอ่ะเขาแค้นมากเลยนะน้อง
อืม
หนูรู้ไหม แล้วเป็นยังไงมาตอนหนูสั่นไปหมดแล้วพี่หนูสั่นหนาวหนาวแบบหนาวมากเลยหนาวผีอีกแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยอ๋อบอกว่าหนูเอ้ยทำไมนะ
อืม
ไอ้ที่เขาให้เดินอะไม่เดินแล้วออกไปทำไมตรงนั้นเขาไม่ได้ให้ออกไป
อืม
เอาสิคนมันไม่ได้มาด้วยแต่มันรู้ได้ยังไงว่าเราไปทำอะไรมาเขาก็เลยบอกว่า จะให้จุดธูปขอเขามาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะเราอยู่ต่างประเทศเราจะไปเอาธูปที่ไหนมานั่งจุดโรงแรมเขาก็คงไม่มีให้อยู่แล้วเราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มาวัดหรือไม่ได้มาวิหารของเขาเนาะพี่ก็บอกแล้วหนูทำไงอะพี่หนูไม่รู้อะ
อืม
พี่ตอนนั้นพี่เบลอร์มากเพราะพี่ไม่รู้จริงๆพี่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนว่าคูโบคืออะไรเป็นที่ฝังศพของคนมุสลิมหรือ ชาวอิสลามอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทราบเลยเราไม่มีข้อมูลใดๆเลยแต่ว่าสามีพี่อะเขาเคย
ครับ ครับ
support ธนาคารอิสลามมาก่อนเขาก็เลยจะพอมีข้อมูลตรงนี้บ้างเขาก็เลยตกใจพี่ก็ตกใจว่าคูโบแล้วก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ละหนูง่ายๆแน่เลยเนี่ย
อืม
เห็นอะไรมั่งหรือยังเขาถามงี้เลยนะพี่ก็เลยว่าเมื่อตะเกียตรงหน้าต่างอะพี่หนูว่าไปยืนดูต้นซากุระหนูเห็นเขายืนอยู่แต่หนูไม่รู้ว่าใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ออกมาจากป่า มันมีแวบให้เห็นบ้างไหมพี่ก็เลยบอกมีผ่านสายตาบ้างแต่หนูว่าไม่รู้ไงแบบมันก็มีนักท่องเที่ยวอะใครจะไปรู้ว่าใครเป็นใครเนาะเขาก็เลยบอกว่า เอางี้แล้วกันทำอะไรไม่ได้ก็ สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้เขาแล้วก็อธิษฐานจิตดีๆเลยบอกว่าขออภัยที่ไม่ได้ทราบข้อมูลมาก่อนแล้วก็ไปเหยียบเขาไปอะไรเขาแล้วเดี๋ยวถ้าเรากลับบ้านมาแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้เขาผ่านพระสงฆ์ก็จะ
อืม อืม อืม
ถึงเขาง่ายขึ้น
ครับพี่ฤทธิ์ครับ
พี่ก็สั่นหมดเลยค่ะ
ผมว่าตอนนี้หลายคนอยากจะเห็นภาพผมสามารถเอาภาพเนี่ย ให้คุณผู้ฟังได้ดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะอินเสิร์ตได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยพี่ถือว่ามันไม่ได้เป็นการมาเล่าเรื่องผีอย่างเดียวอย่างที่บอก
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็จะมีอุทาหรณ์มาบอกอยู่ตลอดเพราะว่าพี่ก็ชอบทำอะไร
โอเค
ผิดพลาดแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะอยากให้เห็น
โอเคถ้างั้น ถ้าผมขออนุญาตเอาขึ้นแต่ว่าผมเบลอหน้า พี่ฤทธิ์แล้วก็ลูกๆให้แล้วครับน้องออก
ได้ ได้
เอาขึ้นไปแล้วคุณผู้ฟังดูไปพร้อมๆกันครับพี่ฤทธิ์เชิญเล่าต่อได้เลยครับ
ค่ะพี่ก็ในระหว่างที่กำลังคุยกับพี่โอที่เขาโทรไลน์ข้ามประเทศมาเนาะพี่ก็บอกพี่หนูจะทำยังไงดีวะหนูกลัวหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะใครจะไปรู้ว่าไอ้ที่อย่างนั้นมันจะเป็นที่ฝังศพอ่ะเขาบอกว่า หนูมันมีมาร้อยราว9 ปีแล้วแล้ว ต้นไม้บริเวณนั้นน่ะหนูรู้ไหมว่ามันอายุมันไม่เคยต่ำกว่า1,000 ปีเลยนะ
อือหือ
พี่ก็งงเลยคือพี่โอเนี่ยเป็นคนที่เขาขอโทษนะคะเราไม่ได้ดูถูกแกเนาะแกเป็นคนเรียนน้อยแล้วก็แกก็เป็นแบบ เป็นคนที่แบบรู้อะไรที่แบบ บางทีคนที่เรียนเยอะๆเรียนสูงๆอย่างเราอ่ะไม่รู้คือแกเป็นคนที่แบบพิเศษอ่ะแกก็เลยบอกว่าต้นไม้ในนั้นน่ะแต่ละต้นน่ะไม่ธรรมดานะหนู1,000
อืม อืม
กว่าปีทั้งนั้นเลยและที่หนูไปอ่ะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่ที่ของคนจีนนะมันเป็นที่ของชาวพี่น้องชาวมุสลิมเขาอยู่กันมาเก่าก่อน
โอ้โห
อยู่กันมานานมากแล้วคือยังมีอีกเยอะพี่บอกเลยว่า ตลอดเส้นทางในนั้นน่ะคือครูโบทั้งนั้น
อืม
แต่หนูก็เข้าใจเลือกไปยืนจิกเท้าพอยเท้ามากเลยตรงไหนก็ไม่ถ่ายแล้วไปยืนตรงนั้นน่ะเขานอนอยู่อ่ะหนู
ครับ
เขานอนอยู่พี่ก็บอกโอ้พี่หนูจะไปรู้ได้ยังไงหนูไม่เห็นหนูไม่รู้แกก็บ่นบ่นแล้วแกก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ทางเนี้ยพี่จะจุดธูปบอกปู่ ให้ช่วยแล้วกันลักษณะคล้ายๆเหมือน ขอความช่วยเหลือเทพให้ไปดิวกับผี <laughs> ว่าให้ช่วยแบบว่าแบบ
อืม
ให้อภัยเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปทำบุญให้แต่ตอนนี้คือไม่สะดวกก็ขอให้เราอ่ะสวดมนต์ให้ก่อนนะ พี่ก็เหมือนเดิมเลยน้องเอ้ยมี พระคาถาชินบัญชรเป็นที่ตั้ง ก็สวดมนต์พระคาถาชินบัญชร9จบ แล้วก็ กรวดน้ำ แล้วก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่งเพื่อที่จะแผ่เมตตาให้กับเขาอะว่าแบบว่าช่วยรับบุญนี้ไปก่อนแล้วก็ขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งทำไปเรา
อืม
ไม่รู้นอกจากจะทำผิดด้วยตัวเองแล้วยังจะไปลากลูกมาถ่ายรูปแล้วไปยืนเหยียบเขาอยู่ตรงนั้นอีกก็
อืม
ขออภัยให้ลูกด้วยขออโหสิกรรมให้กับเด็กทั้งสองคนด้วยซึ่งลูกเราก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ พอเรา ทำตามที่พี่หมูบอกแบบนั้นปุ๊บ มันก็ค่อยๆดีขึ้นจากที่พี่วิ่งไปเอาผ้าห่มทุกผืนในห้องพักอ่ะมานั่งห่อตัวเป็นแหนมแบบหนาวสั่นเหมือนคนแบบเหมือนคนเสียเลือดเยอะๆแล้วแบบโอ้โหจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนาวในจนจะตายแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหายแต่ว่า
ครับ อืม อืม อืม
คืนนั้นก็ผ่านไปอย่างแบบ ทุลักทุเลเพราะว่า มันนอนไม่ได้อ่ะพอนอนแล้วมันเหมือนแบบโดนกวนนะคะ
ครับ อืม
พี่อะนะเราก็เลยแบบเช้ามาก็ รีบเช็คเอาท์รีบลงจากเขาแล้วก็รีบแบบรีบกลับเข้าเมืองอะค่ะแล้วก็พอบินกลับมาบ้านเราปุ๊บพี่ก็สิ่งแรกที่ทำเลยคือยังไม่กลับบ้านก็คือไปวัดก่อนเลยแล้วก็
อืม อ่า
อย่างที่บอกไป อาศัยบารมีของพระสงฆ์ที่เรา
ครับ
เคารพเนาะไปเล่าเรื่องราวให้ท่านฟังแล้วให้ท่านช่วยแบบ ส่งบุญให้แล้วก็ไปถวายสังฆทานสดแล้วก็ถวายเพลเนาะแล้วก็แบบ
อืม
กรวดน้ำเฉพาะเจาะจงให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่ทราบชื่อทราบ
อืม
นามสกุลใดๆแต่เราก็แบบตั้งจิตแบบมั่นว่าให้ถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้รับและให้เขาอะอโหสิกรรมให้กับเราค่ะ
ครับ อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ก็ซากุระเร้นลับก็เป็นดังนี้แหละแล้วก็
ฮะ คือผม
<laughs> ทำให้เราได้รู้ว่า ดอกซากุระสีสวยเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความสวยงามตามธรรมชาติอย่างเดียวในความสวยงามนั้นๆก็จะมีสิ่งเหล่านี้ที่เขา อาศัยอยู่หรือมีอยู่ฉะนั้นเวลาเราไปอ่ะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามอ่ะถึงจะให้เป็นต่างประเทศก็เถอะ
อ่า
จะนอกนางต่างภาษาแต่ก็ มีแน่นอนค่ะ
ใช่
confirm 100% ว่ายังไงก็มีก็ขอให้
อืมอืม
เรื่องราวของพี่มันเป็นทั้งเรื่องของ เรื่องผีแล้วก็เป็นเรื่องของอุทาหรณ์ในการไปเที่ยวให้เราเนี่ย ต้องเคารพสถานที่แล้วก็ ต้อง รู้จัก สถานที่ถ่ายรูปที่ <laughs> ไม่ไปรบกวนสิ่งที่เขามีอยู่เก่าก่อนนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหาตามมาอย่างที่พี่เจอค่ะ
ใช่ ครับผมว่าเราไปด้วยความไม่รู้แต่ว่าเราไปด้วยความเคารพผมใช้คำนี้แล้วกันเนอะเราไม่รู้หรอกครับและเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่ที่ไหนอะไรแม้แต่อย่างเดียวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงวิญญาณที่อยู่ณตรงนั้นเขาให้อภัยเราอยู่แล้วแหละแต่ว่ากลับกันเนาะถ้าไปด้วยความไม่รู้แล้วยังไม่นับถืออีกเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โห ทีเนี้ย
ถูก
แก้กันยาวครับ แล้วก็อย่างที่พี่อลิศบอกแหละครับผมว่าทุกที่แหละครับทุกที่
ใช่ค่ะ
มีเจ้าที่เจ้าทางมีดวงวิญญาณอยู่เกือบทุกที่แหละครับว่าเราเนี่ยเพิ่งไม่ได้เกิดมาเมื่อ100-200 ปีถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห มีมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้อ่ะนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นวัฏจักรของมนุษย์ถูกไหมฮะเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าตรงที่เอาจริงๆเถอะพี่เอาจริงนะพี่อลิศนะคุณผู้ฟังนะ
ใช่
บ้านเราเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยอ่ะ
อืม
เราคิดว่าไม่มีคนที่เคยตายมาก่อนเหรอ
มีแน่นอน1,000%แล้วก็ใช่ค่ะคือมีแน่นอนแล้วคือเราอะจริงๆอะพี่เป็นคนที่เชื่อในเรื่องนี้100%เพราะอย่างที่บอกว่า
ถูกไหม อ๋อ
เรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องของวัฏจักรการเกิดแก่เจ็บตายที่คุณนัทพูดอะเป็นเรื่องจริงทุกประการเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
เราอะให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทางหรื่อคนที่เขาอยู่มาเก่าก่อนเพราะว่า
ใช
ก็เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่อะเหมือนปู่ย่าตายายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ต้องแบบเนาะนึกถึงเขาทำบุญให้เขาอะไรอย่างนี้บ้างค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ผมว่านะเขาก็รู้แหละผมว่าเขารู้ ว่าเราคิดอะไรเราไม่ได้มาไม่ดีอ่ะนึกออกปะเหมือนที่บ้านเราอ่ะ
ค่ะ
เรา ผมว่านะคนที่ซื้อบ้านอ่ะไม่มีใครที่ไม่หวังดีต่อบ้านตัวเองหรอก ทุกคนมีจิตใจที่แบบเฮ้ยเราอยากให้บ้านนี้อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขจังเลยอ่ะทำไงก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมไม่ทำอะไรที่แบบไม่ดีไม่ดูนี่นั่นแต่บางบ้านแบบเอาขอโทษนะบางที
สำคัญมาก
เอาสิ่งของผิดกฎหมายไปไว้ที่บ้านอ่ะ
อืม
ผมเห็นก็แป๊บเดียวจริงๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆนานามากมายโอเคแหละเราอาจมองในมุมของวิทยาศาสตร์ว่าก็คุณทำผิดตำรวจก็มาตามจับคุณแต่ถ้ามองในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นล่ะบางทีของพวกนี้ ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับเขาก็คงจะไม่ชอบสิ่งอะไรที่มันไม่ดี ถูกไหม ในที่ที่ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในการไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปลามาไหว้คำนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับพี่อลิส
โบราณไม่บานบุรีนะคะจริงๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องพี่อลิสวันนี้ขอบคุณมากนะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะคุณนัทขอบคุณคุณนัทขอบคุณน้องฝนจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป